เอามาคำถามต่อไปครับท่านอาจารย์
ครับ
ดุอาเสียงดังและยาวรบกวนคนที่ละหมาด ละหมาดนี่ละหมาดสุนนะนะ หรือรบกวนคนที่เดินทางที่กำลังละหมาดกอซอดอยู่อยากทราบว่าคนที่ขอดุอาเสียงดัง
ขอยังไงล่ะขอดุอาเสียงดัง รู้ไหม ขอยังไง
หรือมีคนนำแล้วคอยอามีน
ใช่ เพราะว่าไอ้ที่บอกว่าขอดุอาเสียงดังโดยปกติแต่ขอคนเดียวแล้วยาอัลลอฮ์ยารับบียารอฮียารอห์มานยารอฮีมแต่แบบคนเดียวตะโกนต่างคนต่างตะโกนเนี่ยมันไม่ใช่อะนะในสุเหร่าที่เราจะเห็นก็คือเวลาละหมาดเสร็จแล้วสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัลฟา ติฮะห์ อิหม่ามก็จะนำนะ แล้วก็เอาดุอาใส่ไมค์ข้างหลังก็คอยตะคุบอามีนอามีนอามีนไม่รู้ว่าอิหม่ามขออะไร
ครับ
ปัญหาก็คือการขออย่างเนี้ย หลังจากที่ละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่มีแบบฉบับไม่มีรูปแบบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่นี้ถ้าต่างคนต่างขอนะไม่ใช่ต่างคนต่างดังมันก็ตีกันนี่
อืม
คือต่างคนต่างขอค่อยๆเห็นไหม
ครับ
แล้วก็เวลาละหมาดละหมาดเสร็จแล้วละหมาดฟัดดูเสร็จแล้วยกมือขึ้นขอดุอาต่ออัลลอฮ์ต่างคนต่างขอ ปัญหาอีกแหละปัญหาก็คือเวลาละหมาดฟัดดูนะเสร็จแล้วนบีสอนให้กล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆอัลลอฮุมะตัสสลามะมิกัสสลามตะบาระ ต่างคนต่างขอแล้วก็ขอค่อยๆอย่างนี้ที่บอกว่าขอเสียงดังทำไมขอเสียงดังก็เพราะนี่แหละเนี่ย
อืม
ดุอาที่เรามาอุตริทำกันอย่างนี้แหละ
ครับ
อืม
ก็เขาคงคิดว่าเหมือนกับสมัยนบีอ่ะ ยังจะให้นบีอยากอยากได้จริงๆอ่ะคือไม่มั่นใจกับความดีของตัวเองอ่ะให้นบีขอให้
อืม อืม
เปรียบเหมือนกับสมัยนี้
อ่า
อิหมัมเป็นคนดี อ่ะอิหมัมขอแล้วกันเดี๋ยวคอยอามีนอย่างเดียว
อืม
ไม่ได้หรอ
คือดุอาน่ะสอนให้ให้ต่างคนต่างขอนะ
ครับ
แล้วก็นบีก็บอกด้วยว่าที่ดีที่สุดก็คือ เกิดในในขณะที่สุญูด
ขอเอง อ๋อ
อ่า เอ่อแล้วขณะที่สุญูดนะไม่ใช่ กำลังก้มสุญูดอยู่อิหม่ามก็ลั่นเลยแล้วมะมุมก็ก้มสุญูดอามีนอามีนอามีนคอยไม่ใช่ อย่าไปเข้าใจผิด
ครับ
คือทำให้ถูกหลักการของศาสนาปัญหามันจะไม่เกิด
อืม
พอเราย้ายขั้วทำให้ผิดหลักการของศาสนาปัญหามันก็ตีละ
อืม
อ่าปัญหามันก็เกิด อีกคนหนึ่งก็จะขออีกคนหนึ่งก็จะละหมาดอีกคนหนึ่งก็จะ อีกคนหนึ่งก็แหม มันสรนัวไปก็เพราะเนี่ยเราทำไม่ถูกสูตร
อืม
ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม